สิ่งของที่อยู่รอบตัวเราล้วนแล้วแต่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค คีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์อย่างนี้ โทรศัพท์มือถือ สายชาร์จมือถือก็เช่นกัน เพราะของเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องหยิบจับอยู่ทุกวัน และเราไม่เคยทำความสะอาดมันเลย มันจึงเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคและแบคทีเรีย วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์สายชาร์จโทรศัพท์มือถือที่มีคุณสมบัติยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคและแบคทีเรีย นี่คือสายชาร์จจาก Energea ผมเคยแนะนำผลิตภัณฑ์จาก Energea ให้คุณผู้ชมได้รู้จักแล้วนะครับ เขาเป็นผู้นำด้าน Power Solution มีผลิตภัณฑ์หลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็น Power Bank นะครับ สายชาร์จ หรือว่า Power Adapter และที่สำคัญคือเขาจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอ วันนี้นะครับ Energea ได้ทำการเปิดตัวสายชาร์จรุ่นใหม่ สาม รุ่นด้วยกัน ซึ่งมาพร้อมกับเทคโนโลยี MicroShield Silver ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคและแบคทีเรียได้ การทำงานของ MicroShield Silver ก็คือเขาจะเคลือบสาร Nano Silver Ion ลงบนอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ เมื่อมีเชื้อโรคแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อราต่างๆนะครับ ลงมาเกาะนะครับ มันจะทำมาหากินไม่ได้ และในที่สุดมันก็จะตายไปทำให้อุปกรณ์เหล่านี้ไม่มีเชื้อโรคสะสมอยู่เลย โดยที่ไม่ต้องทำความสะอาด นี่สุดยอดไหมครับ นอกจากนี้นะครับ สายชาร์จทั้งสามรุ่นนี้ยังมีคุณภาพสูง และมีความทนทานแบบสุดๆอีกด้วย เราไปดูกันทีละรุ่นเลย ตัวแรกเลยสายชาร์จ Energea รุ่น FibraTough ครับ นี่คือสาย USB-A to Lightning นะครับ ที่ใช้เทคนิคในการถักเกลียวแบบพิเศษทำให้ไม่มีการแตกของเส้นใยจึงเป็นสายที่มีความทนทานมากๆของ Energea นะครับ ตัวนี้สามารถทนแรงดึงได้ถึง ห้าสิบ กิโลกรัม และทนการโค้งงอผ่านการทดสอบมากถึง ห้าหมื่น ครั้งและรองรับกำลังชาร์จสูงสุดถึง สาม แอมป์ และแน่นอนครับ มีเทคโนโลยี MicroShield Silver ที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคและแบคทีเรียได้ด้วย รุ่นที่สอง สายชาร์จ Energea รุ่น DuraGlitz นี่คือสายประเภทอึดถึกทนอีกรุ่นหนึ่งของ Energea ครับ ทนแรงดึงได้ถึง ห้าสิบ กิโลกรัมเท่ากัน และเน้นเป็นพิเศษที่หัวข้อต่อสายครับ ตัวนี้มีการทดสอบตรงข้อต่อสายเนี่ยทนแรงบิดงอสูงถึง สามหมื่น ครั้ง เรียกว่าทดสอบกันกว่า สามหมื่น ครั้งเนี่ยผ่านได้สบายๆเลย รองรับกำลังไฟ สาม แอมป์เหมือนกันเป๊ะ และแน่นอนครับใช้งานได้อย่างสบายใจ เพราะมี MicroShield ลดการสะสมของเชื้อโรคและแบคทีเรีย รุ่นที่สาม สายชาร์จ Energea รุ่น AluTough แปด นี่คือสาย USB-A to Lightning นะครับ ที่ทางฝั่ง Lightning เนี่ยเป็นขั้วต่อสายแบบ เก้าสิบ องศา และมีท่ออลูมิเนียมเสริมความแข็งแกร่งเข้าไป ข้อดีของการมีขั้วสายแบบ เก้าสิบ องศาและท่ออลูมิเนียมนะครับ จะช่วยเรา สอง เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือเวลาเราเล่นเกมครับ หัวสายเนี่ยจะไม่เกะกะมือเลยครับ เพราะว่าเขาจะงอ เก้าสิบ องศาลงไปด้านล่าง ทำให้เราสามารถเล่นเกมได้อย่างถนัดมือ สอง เวลาเรารับชมความบันเทิงบนหน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลง ตัวท่อที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ย ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นตัวค้ำยันหรือว่าเป็นขาตั้งของโทรศัพท์มือถือ ให้เราวางบนโต๊ะแล้วรับชมความบันเทิงได้ด้วย และตัวท่ออลูมิเนียมยังช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับหัวสายตัวนี้อีกด้วยนะครับ และแน่นอนใช้งานได้อย่างสบายใจไม่ต้องกลัวเรื่องของการสะสมของเชื้อโรค เพราะว่าเขามี MicroShield Silver สายชาร์จของ Energea ทั้ง สาม รุ่น รับประกันยาวนานถึง ห้า ปีเต็ม หาซื้อได้ตามร้านต่อไปนี้ iStudio by เอส พี วี ไอ สยาม Discovery แผนก B Trend ที่ The Mall และเตรียมช็อปได้ที่ Studio เซเว่น และ Power Buy เร็วๆนี้ หรือจะช้อปปิ้งผ่านทางออนไลน์ ได้ตามสถานที่ต่อไปนี้ Lazada Shopee Gadget ไทย VMall สี่สองห้า Degree เว็บไซต์ของ Power Buy Mercular dot com และเว็บไซต์ของ iStudio by เอส พี วี ไอ ถ้าหากคุณต้องการสายชาร์จที่มีความทนทานสูง และมีความสะอาดปลอดภัย ไร้เชื้อโรคสะสม นี่ครับ สายชาร์จจาก Energea